เอามา
นี่เรายกขึ้นเลยบ่
สวัสดีครับ
ฮะ เอา
กดไลค์กดแชร์
นี่คือได้แนวระดับเนาะ
ครับผม
ระดับน้ำระดับ
ตีผัง
แนวเสา
ระดับ
เราก็อาศัยนี่
ระดับดิน
แล้วก็อาศัยผังนี่นะเป็นแบบนั้นเป็นแนวนะเป็นระดับนะครับผม FC เนี่ยคือถ้าไม่มีตัวนี้บ้านเราก็จะ
ไม่ตรง
ใช่ คือไม่ทำให้เราขุดหลุมก็ได้ระดับความลึก
โอ้
ได้แนวของเสา
ออกมาแค่นี้นี่
นี่ก็มัดหมด
มาเลย
ใช่
มาแค่นี้พอเดี๋ยวค่อยต่อเลยครับ โอ้ได้ฉากนะครับผมมันก็ได้ระดับน้ำเนาะ
ใช่มันอยู่ที่ใครจับระดับน้ำ
ใช่ อยู่ที่เก้า
ขั้นตอนสำคัญ
อยู่ที่เก้าไอ้ ก็กล่าวภูมิใจมากเลยโอ้แต่เลย <laughs> ภูมิใจกล่าว ภูมิใจอ่ะภูมิใจ นะครับ นะครับผม
ล็อกตู้
หมูตู
อันนี้ซิงซิง
นี่ซิงเหรอ
เปิดซิงเปิดซิง
ไปเลยนี่ซิงทีนี้ไป
โดนมุตู้มาแล้วหนุน
อารมณ์นี้ไม่ดีอยู่นี่ เนี่ยครับ
ตู้มาเร็ว
หรือว่าเราก็ได้รับน้ำไหมนะ คือเราเอารับดินไม่ได้นะบางครั้งเอารับดินมันไม่ใช่นะครับผม ไม่ใช่รับน้ำจับนะครับ ครับเรียบตัวนี้
เดี๋ยวผมเอาขึ้นรอ
เดี๋ยวเลย
อันนี้ชนเนาะ
สุดยอดสุดยอด
ถึงแล้วป่ะ
เป็นรูปเป็นร่างแล้วทีนี้
มันถึงเราเว้ย
ไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึงก็
เดี๋ยวฝั่งนี้ชนก็ได้ฝั่งนี้ชนจะฝั่งนั้น
ต่อแล้ว
ผมใช้วิชามาให้
ว้า
เพราะผม ฮะ
ชนแล้วต่อ
ผมร่ำเรียนวิชามาแล้ว
โอ้คิดยังไงตัน
นะ
คิดยังไงคิดเองเลยนี่
ใช่ปกติผมไม่เคยบอกใครนะนี่
โอ้
เหล็กมันเป็นไง
เดี๋ยว
ยังไม่ได้
มันไม่เข้า
ต่อไม่ได้อ่ะเอาแล้ว
โอ้โห
ปกติผมไม่เคยบอกใครนะ
ผมคิดไม่ถึงนี่นะ
ใช่ไหม
คิดไม่ถึงเลย
คิดถึงอ่ะ ยอมเลย
สรุปใครเป็นหัวหน้ากันแน่
ไม่บางครั้งเราก็ไม่ใช่ว่านะก็มีบ้างแหละ ทุกคนเป็นหัวหน้าแต่ว่า
มีการถ่อมตัวเลย
บางครั้งเราก็
ไม่ใครเคยเป็นหัวหน้า
ให้กัปตันสักคนนี้
ใช่ไหม
ให้กัปตันสักครั้งนึง จริงผมคิดไม่ถึงจริง
ใช่ไหม
เออ
ใช่ถ้าสงสัยอะไร
ก้าวนู่นทำด้วยนะ
ทำอะไร
เสียบด้วยเสียบมึงกัปตันนี่ เสียบเลย
เอาผังน้องก้าวไว้ข้างในแล้วออกไม่ได้แล้ว
เออนี่ ก้าวเป็นกันนะครับ ลองดูครับผมเนาะ
ผมจะทำให้ลองดู
เออ
เสียบเป็นนะเสียบเหล็กเป็น
เจ็บไร
เสียบเหล็ก
ใช่ไหม
เสียบดิเสียบกูดิ
เดี๋ยวเข้าไปในรูน่ะ
เดี๋ยวเข้าไปในรู
ที่ทำ
เดี๋ยวครับผม
เดี๋ยวผมเอาเน็ตขึ้นให้ในบ้านก่อน
โอเค ได้งานเราก็บายพักกัน อ๋อตัดสนุกเลย
ท่าสวยท่าสวย
เน็ตวิ่งก่อนแม่ โอ้โห
ตีโครงแล้วนะคะ
นะครับจบนับผังเรานับ FC นะ
แผนผัง
คือก็ได้แนวรับน้ำเลยนะ FC ได้ทั้งรับน้ำได้ทั้ง แล้วก็จะใส่ผังในยึด
จบแล้วเหรอพี่
เอ็นครับผม ครับเป็นแนวเสา
ก็สำเร็จ
ด้วยนะครับ FC นะ นี่ขั้นตอนการ ทำ
ฟักเก็บอยู่นี่
ให้บ้านเราได้ระดับได้ฉากนะ FC นะคือตัวนี้ก็ตัวสำคัญเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวติดตามดูไปเรื่อยนะครับผมว่าเราจะทำอะไรต่อไปนะครับ FC นะ นี่ก็โอเค พักผ่อนกายาก่อนนะ หมดรวดเลยเก่า นะ รวดเร็วป่ะหมดแล้ว
ว้าวขึ้นไปแล้ว
เน่
อืม อ่ะหลังจากที่ ปรับระดับอะไรเสร็จแล้วนะคะทุกคน ช่างก็ถึงเวลาลงคลิป
เดี๋ยวไปแย่ล้างจานนะ
อ้าวพี่เอกพี่บ่าวทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพุงก่อน
วิ่งยัง
อะไร เออ
เมื่อกี้เขาเรียกทำอะไรเรียกที่สำคัญ
นี่ช่างจริงเนี่ยต้องมีกระเป๋าแบบพี่เอกเอ้ยพี่บ่าว
มีดิ
เรียกไม่เคยถูกเลยเรียกสลับกันทุกที
เออ สั่งเซ็งกระเป๋า
ช่างต้องมีกระเป๋าเราไม่ใช่ช่างยังมีกระเป๋าเลย
บอกเขานะไม่ใช่กระเป๋าเรา
เนี่ยกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง
นะคะ ตามระดับน้ำตามสร้างก็ได้แผนผังแล้วเนาะก็
นี่ค่ะจะ
ร้อนแล้ว
วิชามาร
โอ้โห7 นาทีเลยเหรอ ลืมกระตุกแบตด้วยมันขึ้น
ของแท้แบบนี้ของแท้ นะครับผม FC โอเคนะครับผม จบภารกิจเรา นะครับ เดี๋ยวตีตรงมุมหน่อยมันย่อนหน่อยนะ ย่อนหน่อยก็เดี๋ยวบ้านเราจะเอียงนะ FC นี่นะครับผม อาจจะคือมือที่แบบดูไม่มาตรฐานเท่าไหร่นะครับผมก็ เน้นให้ได้ระดับก็โอเคนะ FC เรียบร้อยนะพี่นะตีผังบ้านเรียบร้อยนะครับผม ช่างบ้านๆนะครับผมช่างบ้านๆ อาจจะไม่ อะไรแต่ว่าได้รับชัวร์นะครับผม นะจี เดี๋ยวเราก็อาศัยตัวผังนี้ยึด ลวดเอ็นนะครับผมเป็น ระดับความลึกของหลุมแล้วก็เป็นแนวของเสานะ FC นะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ สั้นๆนะครับผม ไม่สั้นนะยาวเนาะ ยาวแหละ นะครับ8 นาทีเลยนะครับผม บ้านอีกกี้นี่จะ เปลี่ยน กว้างครับกว้างก็ กว้าง4 เมตรนะครับยาว5 เมตรนะครับยาว6 เมตรนะครับผม4 คูณ 6นะครับ FC ตอนแรกกะว่าจะทำ 3.5 คูณ 6นะครับผม มี FC JD บอกว่าเอาใหญ่ๆเลยนะครับผมก็โอเคจัดให้นะครับ FC นะ ตอนนี้เราได้ผังแบบแล้วเรียบร้อยนะครับ ดูแนวนี้นะได้ฉากว่ะ ดูแนวนี้ จะรู้ นะครับ ไหน ได้รับว่า
โอ้พี่บ่าวจะนอนแล้ว
เป๊ะเลยโอ้โห มือเส้นกันนะครับ ได้รับเกินนะครับ ครับรอครับสวัสดีครับ